เราจะหากิจกรรมผู้แฟนคลับนะครับ เพื่อช่วยโชคดีนะไปขี่ Wave Runner ของเรา
อันนี้เลย
เป็นไงบ้างครับ รู้สึกว่าเป็นไงบ้างถ้าแฟนคลับไปร่วม meet and greet กับเราเนี่ยกับตัว product ของ Yamaha Wave Runner ตัวนี้เป็นไงบ้างอยากหาแฟนคลับ เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงดี อันนี้ของน้องเอส
ของเอสนะคะ เราได้ทั้งนั้นค่ะขอให้ใจถึงก็พอ
ใจถึงอ้าวใจถึงไหมครับ แฟนคลับครับ
แล้วก็แบบมันน่าจะแบบ คือเป็นคนแบบไม่เคยขี่เลยนะคะ แต่ว่าดูบ่อยค่ะ
ดูบ่อย
ใช่จะเห็นตามแบบช่องอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบมันน่าสนุกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าใครแบบมีคนมาซ้อนก็แบบเออน่าจะมันดีเหมือนกัน
แล้วต้องถามก่อนว่าแฟนคลับมีท่านไหนบ้างครับ ท่านไหนที่ตอนนี้ที่คิดว่าจะทำยอดไลค์ได้สูงที่สุด เพื่อจะไป ขับขี่เรือกับน้องไบค์น้องเอสบ้าง
อันนี้เดี๋ยวพูดอีกทีนึงกันบางคนอาจจะยังไม่รู้
เอาบางคนอาจไม่รู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคงั้น
ก็ นี้นะคะเราจะมีกิจกรรมพาผู้โชคดี 5 ท่านนะคะ ไปเขาเรียกว่าไปขี่แล้วก็ไปร่วมสนุกกันในวันเสาร์หน้านะคะ
ไปร่วมสนุก
ครับผม
ไปขี่ Wave Runner นะคะ ก็จะกิจกรรมง่ายๆค่ะ แค่ทุกคนนะคะเข้าแฟนเพจนะคะแฟน Facebook ของ Yamaha Society นะคะต้องไปกดไลค์ก่อนนะคะ
ถูกต้อง
แล้วก็ถ่ายรูป คู่กับตัวนี้เดี๋ยวเราจะเปิดเวลาให้มาถ่ายรูปคู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ไปโพสต์ลงเลยค่ะหน้า wall ของ Yamaha Society นะคะ ถ้าใครนะคะได้ยอดกดไลค์ 5 คนที่เยอะที่สุด
เยอะที่สุดครับต้อง
5 คนนะคะก็จะได้ไปเที่ยวกับพวกเราเสาร์หน้าค่ะ แต่ว่าคนที่ 6 ถึงคนที่ 10 ก็จะได้ของรางวัลนะคะ ไม่ต้องเสียใจค่ะ
ครับ
แต่ว่าต้องเป็น 5 คนแรกที่ยอดไลค์เยอะที่สุดถึงจะได้ไปนั่งกับพวกเรานะคะ
ใช่แล้วตอนนี้ต้องบอกได้เลยว่าเราเปิดให้ทุกท่านน้องๆนะครับแฟนคลับเริ่มโพสต์ได้แล้วนะโพสต์ใต้คอมเมนต์งาน
ค่ะ ใช่
Adventure Expo ก็ได้นะครับหรือว่าเดี๋ยวเราจะมีภาพของน้องๆเดี๋ยวให้น้องๆลองโชว์สาธิตก่อนเลยในการถ่ายภาพนะครับ
ค่ะ
อ่
เดี๋ยว
ค่ะ
า
เดี๋ยวให้ไบร์ทเชิญชวนอีกทีนึง
ไปเชิญชวนนิดนึงครับผมสำหรับ
ก็ เคล็ดลับนะครับผมถ้าอยากได้ยอดไลค์มากๆนะฮะ โพสท่าแซ่บๆครับ
แซ่บแซ่บแซ่บยังไงคะน้องไบร์ท
ขี่ Wave Runner นี่ขี่ธรรมดาไม่มีใครไลค์
ใช่ต้องยกขาข้างนึงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรอย่างนั้น มันต้องมีแบบมีหน้ามีตาแบบว่าแบบเอ้ยมันมากเลยอะไรอย่างนี้มันถึงจะได้ยอดไลค์เยอะๆอะไรอย่างนี้
ต้องแสดง feel หน้าใช่ไหม
ใช่ใช่มันต้องมีบ้าง
น้อง ถ้างั้นเดี๋ยวน้องออยต้องพาน้องเขาไปเพื่อโชว์
ได้ค่ะ
action สักหน่อยนึง
อ้าวซวยแล้ว
ได้เลยค่ะ
ต้องโชว์ action ก่อนเลยเอามาแล้วครับให้ไงกล้องเตรียมพร้อมนะฮะอันนี้เป็นภาพแค่โปรโมทก่อนนะแต่ถ้าจะร่วมสนุกต้องเป็นภาพของตัวน้องเองน้องๆนะครับแล้วก็ทางแฟนคลับนั่นเองนะครับมาเลยครับเดี๋ยวน้องออย
เอาเลยค่ะ ได้ค่ะ
ครับ เดี๋ยวพาน้องเลยเดี๋ยวเชิญเลยครับมาก่อนเลยทีละท่านดีกว่าเดี๋ยวทีละท่านก่อนที่คุณขอ
มาเลยเดี๋ยวพาน้องไบร์ทมาเลยค่ะ เชิญเลยนะคะข้างหน้านะคะ
เอาเลยเหรอฮะ
รวม เอาเลยครับผมนี่เลยครับ
นี่เลยค่ะเอาเลยค่ะ Wave Runner คันนี้นะคะเป็น New Model 2015 นะคะน้องไบรท์กำลังจะขึ้นไปขี่ใช่ไหมคะน้องไบรท์เตรียมขี่เลยค่ะลูก
เอาเลยเอาเลยพี่อ๋อยเอาเลย
ยิ้มเขินเลยจับภาพไปดีๆนะคะภาพนี้ภาพแรกเลยนะคะ ขึ้นไปขี่แล้วขอท่าแซ่บๆใช่ไหมคะน้องไบรท์แซ่บๆแซ่บยังไงอะคะ
ขอแซ่บๆเลยครับ
ขอ feel หน้าแซ่บๆค่ะ
พี่บุ๊ท
เอาละครับ
เอา feel หน้าแซ่บๆเลย
ก็เมื่อกี้พูดยังไงทำเลยค่ะ
เมื่อกี้พี่เป็นไงยืนได้ครับยืนได้ขอ action นิดนึง เอาละครับมาแล้วครับมาแล้ว
ธรรมดา
ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับผมอันนี้
ค่ะ
action มาเบื้องต้นก่อนเลย
ใช่ค่ะเพราะคนธรรมดาทำไม่ได้ไง
ทำไอ้
ทำไม่ได้ต้องคนแปลกๆแปลกๆใช่
แสดงนี่ต้องเป็นคนที่พิเศ ษ
เอาพิเศษก็ได้ อ่า
เอาละครับมาเลยครับสำหรับ action shot
ไม่ได้ค่ะถ้าเมื่อกี้ไม่ได้น้ำกระเด็นขึ้นเดี๋ยวโดนผม
มี
อ๋อต้องมีอุปกรณ์ช่วยด้วยค่ะ
อุปกรณ์ช่วยด้วยค่ะ
ถ้าเผื่อตกอย่างนี้ใช่ไหมคะจะได้
ใช่ครับและเดี๋ยว
จะ ได้บาดเจ็บนะคะ
ใช่และเดี๋ยวช่วงบ่ายนี้เราจะได้รับเกียรตินะฮะจากแชมป์ประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ในการแข่งขัน Wave Runner มาสอนท่าทางนิดนึง
ที่ถูกต้องใช่ไหมคะ
ใช่ ที่ถูกต้องครับแล้วก็จะได้รู้ด้วยว่าขับขี่เป็นยังไงว่าความง่ายนะครับของการเรือดำน้ำนะครับหรือ Wave Runner เนี่ยเป็นยังไงสนุกขนาดไหนนะครับผม
เอาขับปุ๊บไม่หล่อก็ส่องกระจกได้นะแบบ
อ้าวเห็นไหมล่ะแล้วจะบอกว่า
มีกระจกด้วยเหรอ
มีกระจกด้วย
มีกระจกครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีเรื่องเทคโนโลยีตัวใหม่ของยามาฮ่าต้องบอกได้เลยว่าเมื่อก่อนในการขับขี่ในการถอยหรืออะไรเนี้ยมันจะลำบากแต่ปัจจุบันเนี้ยมันง่ายขึ้นนะครับในเทคโนโลยีไรท์ของยามาฮ่านะครับ
ค่ะ เป็นนวัตกรรมใหม่เลยนะพี่อู๊ด
มือ นวัตกรรมใหม่ใช่แล้วก็
ระบบคันเร่งคู่คันระบบแรกของโลกอีกด้วยนะพี่อู๊ด
ของแรกของโลกต้องบอกเลยว่าเทคโนโลยีล้ำๆเนี่ยยามาฮ่าเราจัดให้แล้วเราจัดเต็มด้วยนะครับผม
ค่ะ
สามารถถอยหลังได้เลยนะครับ
ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
แค่นี้ก็รู้สึกปลอดภัยแล้วค่ะ
ปลอดภัยไหมฮะ
ปลอดภัยมาก
เนี่ยเดี๋ยวมันดูด้านหน้าได้เลยครับเรา
โอเค
ฮะ
ตามน้องเนสค่ะ
เดี๋ยวบอกว่าตอนบ่ายเนี่ยพร้อมกว่านี้เดี๋ยวตอนบ่ายพร้อมกว่านี้นะครับตอนนี้
ค่ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวอาจจะมาโพสแต่ด้านหน้านิดนึงด้านหน้านิดนึงดีกว่าพี่เราบอกเลยว่าไม่ใช่แค่แบบลำนั่งอย่างเดียวเรายังมีตัว
ได้ค่ะ
Super Jet ที่เป็นลำยืน
อ๋อมีแบบยืนด้วยเหรอคะ
นะฮะ
ยืนได้ด้วยเหรอ
มีแบบยืนครับผมอันนี้ต้องบอกได้เลยว่าสามารถโชว์
โอ้ยไม่ถนัดอะค่ะ
action ได้
เฮ้ย
นะครับ
แล้วมันไม่ล้มเหรอ
ไม่ลงครับ
มี
ไม่ต้องห่วงฮะ
คลิปไหมอ่ะ
นี่
เอาไหน
ถ้าน้ำหนักอย่างผมอยู่ได้ผมมั่นใจฮะน้องเนส
มั่นใจใช่ไหมคะพี่อู๊ด
แล้ว พี่คะแล้วมันจะตกไหมคะเวลาเราเล่น
แล้วเล่นก็จะมีการทรงตัวครับเราถึงต้องมีชูชีพแต่ว่าถามว่าเจ็บไหมไม่เจ็บ
อ๋อก็เหมือนว่าเราก็ดึงอันนี้ไว้เป็น
ใช่ครับ
ให้มั่นคงใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผม
อ๋อ
ให้เด็กผู้หญิงลองดู
ต้องบอก นี่ลองโพสดูได้
โอ้ยเกลียดเรามากเลย
ลองดู
ค่ะเตรียมจับภาพนะคะน้องเนสแล้ว
ใช่ครับผม
โอ้โห
นี่ครับเป็น action shot ของวันนี้เลยนะฮะต้องบอกเลยว่า Super Jet บอกได้เลยได้รับเกียรติมากับสาวสวยนะฮะสาวสวยกับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยนะครับล้ำสมัยจริงๆมีซ้ายขวา
นี่ มีซ้ายขวานะจินตนาการแต่ลอยอยู่โอ้โห
นะครับ
อ๋อ
ผมว่าเริ่มเพลินแล้วฮะตอนนี้เริ่มสนุกแล้วเริ่มเพลินแล้ว
ถ้าสมมติว่าอยู่แบบอยู่ในแม่น้ำมันคงจะตื้นแล้วก็มันจะโต้
ก็จะโตครับ ยากไหมถือว่าเป็นความท้าทายและสร้างความสีสันมากกว่านะครับเราสามารถได้ไม่ว่าจะเป็นเรือยืนนะครับหรือเป็นเรือนั่งเป็น Wave Runner ของเราเนี่ยบอกเลยว่ามาสร้างเพื่อตอบสนองความสนุกความท้าทาย adventure ของเรานะครับ
เอาเลยเอาเลยให้
นะครับก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวตอนนี้ก็สำหรับน้องไบร์ทและน้องเนสก็ถือว่าให้เกียรติจากบูธยามาฮ่านะครับผมวันนี้นะเดี๋ยวเราจะมาสนุกเพื่อให้แฟนคลับมา meet and greet กันเพื่อหาตัวแทนแฟนคลับนะครับ
ครับ
5ท่านเขาบอกได้เลย5 คน
ห้าท่านเท่านั้นนะฮะ
พิเศษมากๆเลยคือแค่แบบทำให้เฟี้ยวๆอ่ะแล้วได้ร่วมไลฟ์เยอะๆนะคะ
ใช่ใช่
ก็จะได้ไปแล้วคือมันเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตนะ
ถูกต้องครับแล้ว
ไปกับคนที่พวกคุณรักด้วยมันยิ่งพิเศษสุดเลยนะคะ
ใครอยากเล่นของฟรีนะครับผม โพสท่าแซ่บๆ
โพสท่าแซ่บๆบอกได้เลยว่า
นะห้าคนเท่านั้นห้าคนเท่านั้นนะครับผม
5 คนเท่านั้นนะบอกได้เลยว่าได้ไปร่องแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยกันนะฮะกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะฮะก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนคลับนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมีกิจกรรมต่อๆไปนะฮะยังไงเรียนเชิญได้ที่บูธยามาฮ่านะครับใครยังไงสนใจมาร่วมสนุกกันได้เลยนะ
เออ
อ่า
ครับผมเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวน้องไบร์ทน้องเนสเดี๋ยวอาจจะต้องเยี่ยมชมบูธอื่นต่ออีกวันนี้กิจกรรมเรามีหลากหลายมากเลยนะครับผม
โอเคค่ะ
เดี๋ยวไปที่พบกับน้องไบร์ทน้องเนสที่เซ็นทรัลคอร์ตนะครับผมนะกิจกรรมดีๆอย่างนี้ฝากด้วยนะครับ
อย่าลืมมาถ่ายรูปด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณคร
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบัคุณครับขอบคุณครับ
บ